สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกฟักทองมาแนะนำนะคะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์ 2ค่ะจำนวน 4 เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ 30 เซนติเมตรค่ะ พอตัดเสร็จแล้วเราก็วัดให้ได้ 9 เซนติเมตรนะคะ แล้วเราพับลงไปค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เส้นที่ 1 เป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่ 1 ลงไปค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นที่ 3 จับตรงรอยพับ เอามาคล้องเส้นที่ 2 ลงไปค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นสุดท้ายจับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่ 1 มา ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆ กางออก รวบปลายหางของเส้นที่ 3 ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือพับมาทางซ้าย ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นมาด้านบน ริบบิ้นจากทางซ้ายมือสอดมานะคะทางขวามือ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านนะคะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะจากข้างล่างสอดขึ้นมาด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายมือสอดมาทางขวามือค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านค่ะ เริ่มจากเส้นนี้นะคะ เส้นที่อยู่ทางขวามือค่ะ เราจับริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาด้านบนค่ะ เนี่ยค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ตรงเส้นสีน้ำตาลค่ะ เนี่ยค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ เส้นที่อยู่ทางซ้ายมือ จับริบบิ้นขึ้นมาด้านบน จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ แล้วก็สอดลงไปนะคะที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ดึงออกมานะคะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นที่อยู่จากทางขวามือเรานะคะ เส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาด้านบน จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีน้ำตาลค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นมาด้านบน จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ แล้วสอดลงไปนะคะที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เส้นต่อมาก็เส้นที่ชี้มาทางขวามือนะคะ เราจับริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ แล้วก็บิดปลายริบบิ้นนะคะ มาทางซ้ายมือค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ สอดลงไปนะคะ ตรงเส้นสีน้ำตาลค่ะ ปลายริบบิ้นจะมาทะลุออกด้านล่างนะคะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ เส้นที่อยู่ทางขวามือเรานะคะ เราจับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ บิดปลายริบบิ้นไปทางซ้ายมือหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ตรงเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบน จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง บิดปลายริบบิ้นไปทางซ้ายมือค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ตรงเส้นสีน้ำตาล ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ เส้นสุดท้ายเราก็ทำให้ครบทั้ง4เส้นนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวก็จะเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เราจับริบบิ้นนะคะ พับไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ หลังจากนั้นปลายริบบิ้นชี้ไปทางซ้าย เราจับปลายริบบิ้นกลับมาทางขวามือค่ะ เสร็จแล้วม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็สอดลงไปนะคะ ตรงกลางนะคะของกลีบดอกสีขาวค่ะ ตรงกลางค่ะ ตรงกลางระหว่างกลีบดอกทั้งสองดอกของสีขาวนะคะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้นะคะ เราจับริบบิ้นนะคะ พับไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นชี้ออกไปทางซ้ายมือ จับปลายริบบิ้นกลับมานะคะ ทางขวามือ เสร็จแล้วม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปตรงกลางนะคะ ของกลีบดอกนะคะ สีน้ำตาลค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับเส้นริบบิ้นพับไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ชี้ไปทางซ้ายมือค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ กลับมาทางขวามือ หลังจากนั้นม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ตรงกลีบดอกสีขาวนะคะ เราดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับเส้นริบบิ้นนะคะ พับไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นชี้ไปทางซ้ายมือ จับปลายริบบิ้นนะคะ กลับมาทางขวามือ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปนะคะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปหนึ่งรอบนะคะ สอดลงไปนะคะ ตรงกลางนะคะ ของกลีบดอกสีน้ำตาลค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างเราสอดขึ้นมาด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือเราสอดมาทางขวามือ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ